อย่างมีแม่ค้าคนหนึ่งเนี่ยนะแกก็ปวดหัวทุกข์ใจมากปัญหาหนี้สินนะ โยมเขาก็เลยเอาธรรมะให้ฟังนะ พอได้ฟังได้ฝึกปฏิบัติตามอยู่เนืองๆนะ จิตคลายจากความเครียดความกังวลนะ เข้าถึงความสุขเบาสบาย เข้าถึงความสงบจากภายใน ตื่นโพ่งขึ้นมาเลยเห็นทางสว่าง โอ้เราไปหลงแบกความทุกข์ไว้ตั้งนาน จะปัญหาหนี้สินปัญหาอะไรก็ตามก็ล้วนเป็นมายา เป็นสมมุติของโลกทั้งสิ้นนั่นเองนะ มันทุกข์ก็เพราะว่าเราไปแบกไว้นะไปหลงยึดมั่นถือมั่นกับความเป็นไปของโลกนั่นเอง แต่เมื่อใดที่เราได้ตื่นโพ่งขึ้นมาเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง คลายจากสิ่งที่ยึดที่หลงอยู่ ไม่ไหลไปกับสมมุติมายาของโลก แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเลย สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ยนะ ล้วนชั่วคราว เป็นสมมุติมายาของโลกเท่านั้น การที่เราจะหลุดจากความทุกข์ทั้งปวงได้นั้น ก็คือการที่เราได้หลุดออกคลายออก พ้นออก จากสิ่งที่ยึดที่หลงอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อท่านทั้งหลายได้เข้าสู่วิถีที่ถูกต้องเนี่ย ท่านทั้งหลายจะพบอีกชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เรียกว่าเป็นอิสระจากความทุกข์ เป็นอิสระจากความเจ็บปวด เป็นอิสระจากความทุกข์ทรมานทั้งปวงได้ ยิ่งความยึดมั่นถือมั่นการหลงไปกับสมมุติมายาเบาบางลงเท่าไหร่ ความทุกข์ ความบีบคั้นต่างๆก็จางคลายลงไปเท่านั้นนั่นเอง แท้ที่จริงแล้วมันทุกข์ก็เพราะว่าเราหลงไปยึด ไปหลงกับสมมุติมายานั่นเอง ซึ่งการที่เราจะสลัดความทุกข์ออกไปจากใจของเราได้นั้น ก็ต้องอาศัยการเพาะบ่ม อบรมตนเองด้วยสติปัฏฐานสี่ ด้วยการก้าวเดินในวิถีที่ถูกต้อง ที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ให้ธรรมะได้เยียวยาจิตใจ ดับไฟในใจ ดับความเจ็บปวด ดับความทุกข์ทรมานทั้งปวงได้ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ว่าเนี่ย ผู้ประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า